กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับไปด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ Single ใหม่ของ BLACKPINK กับ Selena Gomez กันละกันนะครับผม โดยมีหัวข้อข่าวดังนี้นะครับ Single ใหม่ของ BLACKPINK กับ Selena Gomez ส่งไปสถานีวิทยุในอเมริกาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Single ใหม่ได้ถูกส่งเข้าไปที่สถานีวิทยุ p a y g a s Radio ในอเมริกาเรียบร้อยแล้ว จะถูกปล่อยออกมาตามเวลาสากลที่แจ้งไว้เลยในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ที่จะถึง ตอนนี้ทาง Interscope ได้ส่ง Single ใหม่ของ BLACKPINK featuring Selena Gomez ไปให้ทางช่องวิทยุในอเมริกาเรียบร้อยแล้ว อาจจะมี sneak peek หรือ trailer เพลงที่มักจะเปิดก่อนปล่อยเพลงในอเมริกา ปล่อยออกมาให้เราฟังเป็นน้ำจิ้มก่อนนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งของความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า อีหยังว่าไวเวอร์เพลงชื่ออะไรยังไม่รู้เลย <laughs> แบบนี้หวังได้ไหมเนี่ยว่าจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วน เพลง collab ที่ผ่านมาไม่เคยมีอิงล้วนเลย และไม่เคยได้ยินเลยว่ามีการส่งเพลงไปให้สถานีวิทยุเปิดเลย ตื่นเต้น อยากว่าไปวันที่ 28 แล้ว ความคิดเห็นที่ 2 นะครับได้ตอบกลับว่า จริงๆ ไม่ได้คาดหวังกับทางวิทยุเท่าไหร่ เพราะตอน Sour Candy ก็ไม่มีอะไรแบบเนี้ย เอาเข้าจริงๆ มีบุญแต่ก็มีกำบัง ดูเอาหน้าวันที่ 28 คิดว่าเกินครึ่งมาแน่ๆ ที่เหลือยังแค่ลือๆกัน อันดับไหนก็ได้ ขอแค่ไม่ต่ำกว่า Sour Candy กับ How You Like That ก็พอแล้ว ถ้ามี MV จะช่วยได้เยอะ เพราะนี่คือช่องทางที่ BLACKPINK แข็งแกร่ง ถึงจะไม่มีผลต่อชาร์ตมากๆ แต่มันช่วยสร้างกระแสได้นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ ยอด airplay วิทยุนอนมาแล้วว่ามีแน่ ๆ ทีนี้เหลือยอดสตรีมมิ่งจากแพลตฟอร์มอื่น ๆ ที่คิดว่าบิงและแฟน ๆ ของเซไม่พลาดที่จะ support แน่นอน ขอลุ้น top 10 ชาร์ตบิลบอร์ดจุก ๆ ถ้าไม่ขึ้นทันทีเราไม่ซีเรียสนะ ค่อย ๆ เก็บไปแล้วไปปังสักช่วงก็ได้ หลาย ๆ เพลงในตลาดอเมริกาบางครั้งก็เพิ่งมาปัง หลังจากปล่อยเพลงมาเนิ่นนานแล้ว แต่พอได้ปังปุ๊บบางเพลงกินยาวๆเลยก็มี จะแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้ขึ้นไปถึง top 10 แบบยาวๆเถอะ ไม่เอาแบบขึ้น week เดียวแล้วร่วง week ถัดไป ขอแบบเกาะอยู่ในตารางยาวๆ จะดีกว่า อันดับไหนก็ได้ แต่ขอให้ได้เห็นชื่อ BLACKPINK and Selena Gomez อยู่ในตารางอัปเดตของ Billboard ทุก week ให้นานที่สุดนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เอาแล้วเอาแล้วมีสิทธิ์เป็นเพลงสากลทั้งเพลง เนื้ออิงล้วนแน่ๆ เพราะเป็น special format ด้วย แต่ถ้าไม่มีเนื้อเกาหลีเลย อาจจะเจาะชาร์ตที่เกายากหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็กลับมาอีกกับเพลง title เต็มๆนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ